สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเลือกซื้อผ้าปูบ่อนะครับ ว่าขุดบ่อแล้วนะครับ มันจะต้องใส่ผ้าเท่าไหนนะครับ วิธีวัดผ้าปูบ่อนะครับ ผมก่อนอื่นนะครับให้เขาวัดความกว้างนะครับ บ่อนี่นะครับ กว้าง 2 เมตรนะครับ ผมยาว 3 เมตรนะครับ ความลึกนะครับ 30 เซนนะครับผม 30 เซนนะครับ ดังนั้นเวลาเขาจะซื้อเลือกผ้าปูบ่อนะครับ เขาได้ความกว้างนะครับ กว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร ความกว้างบวกความลึก 30 เซน2ฝั่งนะครับ 2 เมตรบวก 30 ได้ 2 เมตร 30 นะครับ บวกอีกฝั่งหนึ่งเป็น 2 เมตร 60 นะครับ 2 เมตร 60 แล้วที่สำคัญนะครับ เขาต้องเผื่อปูนะครับเพื่อปูเนี่ยให้จัก 20 ถึง 30 เซนนะครับ เพราะว่าบ่อมันบ่ลึกเขาบ่ต้องไอ้เผื่อหลายนะครับ ผมเอาแค่ 20 เซนนะครับ บวกเข้าไปอีก 20 เซนนะครับ 2 เมตร 60 บวก 20 ได้ 2 เมตร 80 นะครับ แล้วก็บวกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ 20 เซนก็จะเป็น 3 เมตรพอดีนะครับ ความกว้างของผ้านะครับ 3 เมตร ความยาวนะครับ เมื่อกี้วัดได้ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรบวกความสูง 30 เซนเป็น 3 เมตร 3 3 เมตร 30 นะครับ บวกด้านหลังอีก 30 เซนเป็น 3 เมตร 60 บวกด้านข้างอีก 20 นะครับ ก็จะเป็น 3 เมตร 80 บวกปูด้านหลังอีก 20 ก็จะเป็น 4 เมตรนะครับ ดังนั้นขนาดบ่อนะครับ บ่อขนาด2คูณ3นะครับ ต้องใส่ผ้าปูนะครับ2คูณ3ลึกเอาไหมนะครับ ขนาดบ่อ2คูณ3ลึก 30 เซนนะครับ ต้องใส่ผ้าปูนะครับ ขนาด3คูณ4เมตรนะครับผม และผ้าปูเนี่ยครับมันมีความหนาหลายนะครับตั้งแต่ 0.12 ขึ้นไปนะครับ ถ้าบางเกินไปนะครับ เวลามันมาถือพวกดินที่เป็นแข็งๆนะครับ หรือว่าหินนะครับ หรือว่าพวกเศษหญ้ามันอาจจะทะลุได้นะครับ แต่ถ้าหนาเกินไปมันก็จะราคาสูงนะครับ ผมสำหรับส่วนตัวผมนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าส่วนตัวนะครับ จะใส่ไส้อื่นก็ได้นะครับ ผมจะใส่ความหนาอยู่ที่ 0.02 นะครับ มันก็จะบ่บางเกินไปแล้วก็บ่หนาจนเกินไปราคาก็พอจับต้องได้นะครับ ดังนั้นผู้ใดที่เขาจะเลือกซื้อผ้าปูนะครับก็หวังว่าจะวัดเป็นนะครับ วิธีวัดนะครับ วิธีเลือกขนาดนะครับถ้าเขาวัดบ่เป็นนะครับหนึ่งนะครับ มันเกินหลายนะครับ เกินหลายกับเปลืองเงินนะครับสองบ่พอนะครับบ่พอกระถิ่งนะครับเพราะต้องซื้อใหม่นะครับ ดังนั้นก็เลยมาแนะนำวิธีดีๆนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็จะนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะครับแล้วคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการปูนะครับ ว่าเขาจะปูแบบไหนนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ